สวัสดีครับ พวกเรา Tattoo Colour ครับ คอนเสิร์ตใหญ่ครับผม
ครับ
ครั้งที่ 2 พวกเราแล้ว
ครั้งที่ 2 แล้ว
ชื่อว่าการละครั้ง2 Tattoo Colour คันเสิร์ตนะครับ ก็จะเกิดขึ้นวันที่ 14 กรกฎาคมนี้นะครับที่
บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ
จุดเด่นที่แตกต่างจากคอนเสิร์ตครั้งก่อนนี่คืออย่างแรกเลยเรื่องเวลา เรามากกว่าเยอะเลย ครั้งแล้ว 2 ชั่วโมงครึ่ง
ครั้งนี้
3 ชั่วโมงครึ่งเกือบ4 ชั่วโมง
นาน
ครั้งที่แล้วมีละครไหม
ไม่มี
ครั้งนี้มี
ละครอะไรครับ
ละครเวทีครับ
ละครเวทีนี่ยังไงอธิบายฟัง
ก็คือพวกเราเล่นกัน4คนแล้วก็มีเพื่อนๆจากมหาลัยขอนแก่นมาช่วยกันด้วย แล้วก็มีพี่บิวเลมอนซุปโอ้เยอะแยะมาเล่นด้วยกันนะครับนอกจากนั้นแขกรับเชิญครับผม
ครับผม
โอ้โหนี่เพิ่งเริ่มไม่ได้ยังมาไม่หยุดเลย
เดี๋ยวแขกรับเชิญก็มีใคร คนแรกครับยิ่งใหญ่มากครับใครครับ
พี่โอมชาตรีคงสุวรรณ
ใครนะ
โอ้โห
ต้องดังขึ้นไม่ได้เบาลง
พี่โอมชาตรีคงสุวรรณ
เป็นไงเล่า
เป็นไงล่ะ
คนที่สอง
พี่ต้าซีซุย
เป็นไงเล่าคนที่สาม
นาเอสเป็นกุวิลล่า
เป็นไงเล่าคนที่สี่
พี่ลุงเอ้ย
เฮ้ย
ก๊อฟซุปเปอร์เบเกอร์
เป็นไงเล่า
ก็มีสี่ท่านที่มาหลักเลย
ครับ
จริงๆสี่ท่านนี้ก็จะมาช่วยเพิ่มเติมในส่วนของดนตรีที่ท่านแต่ละท่านถนัดอยู่แล้ว มีแขกรับเชิญ มีพวกเราสี่คนแล้ว ที่เพิ่มเติมมาคือเครื่องสายอีกกี่ชิ้นครับ
เครื่องสายมีอีก 4 ชิ้นครับ จาก TBO ครับ TBO ทุกคนรู้อยู่แล้วคือเป็น
ครับผม
TBO ย่อมาจากอะไรครับ
Thailand Bangkok Orchestra
เยี่ยมครับ
ขอโทษด้วยนะฮะ
แล้วจะมีใครอีกครับ
ก็จะมีพี่ปรีครับจากเจสเตอร์
ครับผม ครับ
เจสเตอร์ย่อมาจากอะไรฮะ
เจเตอร์ไงครับจะย่ออะไรเรา
เจสเตอร์ครับมาช่วยเราเล่นแล้วก็จะมีนาเอสที่บอกไปแล้วมาช่วยเราเล่น
ครับผม
ในเอ็นนี่ย่อมาจากอะไรครับ
ย่อมาจากนาเอสกุลชัยครับพอฮะก็จะมีทีม chorus ครับจากศิลปากร
กี่คนครับ
8 ท่านด้วยกัน
บ้า เอามา8ท่านเลยเหรอครับ
ชายสี่หญิงสี่ยิ่งกว่ามีเกี้ยว
อากาศมันร้อนตอนบ่ายๆกับวันสุดท้ายที่เธอลาไป ภาพเธอเก่าๆยังลอยเธอไม่รู้ฉันไม่หัวใจจะไม่มันร้อนห้ามไม่อยู่ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ห้ามใจ และไม่รู้ว่าทำไมมัน ยิ่งคิดยิ่งร้อนข้างในหัวใจ
ก็พิเศษสุดๆครับ
ครับ
ลูกค้าที่ใช้บริการของ AIS
ครับ
เป็นลูกค้าของ AIS อยู่เนี่ย ได้รับส่วนลดสูงสุด 15%เลยนะครับสำหรับบัตรคอนเสิร์ตของ Tattoo Colour ครับ
สูงสุดเท่าไหร่นะ
15
15%
ครับผม อย่าพลาดกันนะครับ ลูกค้า AIS One to Call ส่วนลดมากถึง 15%นะครับ อย่าพลาดกันรีบๆจองเข้ามานะครับ เหลือน้อยแล้ว ไม่เพิ่มรอบไม่ทำ DVD ครั้งนี้ครั้งที่ 2 เต็ม
มาครั้งเดียวมาทีเดียวเด็ดๆ อยากให้มาดูกันครับ ร่วมกับพวกเราและ Small Room ครับผม
ๆ ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
Yeah. Wow.